ข้อ 30 ครับมาลุยกันเลยนะเขาบอกว่าชาย 7 คนกับหญิง 6 คนนะครับทำงาน 1 เสร็จใน 7 วัน แต่ถ้าเกิดเป็นชาย 5 คนหญิง 4 คนเนี่ยทำงานเดียวกันนะครับจะเสร็จใน 10 วัน โอเคไหมน้องก็แบ่งประโยคหน่อยก็ได้นะครับ ถ้าให้ชาย 3 คนและหญิง 1 คนทำจะทำงานเสร็จภายในกี่วัน ข้อนี้ครับถ้าเกิดเราแบบอยากจะทำแบบลัดขั้นตอนเลยนะครับ ก็จะได้เป็นอะไรนะครับมาดู ไฮไลท์สีเหลืองก่อนนะครับ น้องก็จับอะไรเลยน้องก็จับ 7 ในที่นี้ ไปคูณเลยถูกไหมไปคูณทั้งผู้ชายและผู้หญิงเลยนะครับผู้ชายได้เป็น7คูณ7คือ 49x ถูกไหมบวกกับผู้หญิงคือ7 6 42y นะครับนะอันนี้คือไฮไลท์สีเหลืองของเราโอเคไหมต่อมาครับมาดู อีกประโยคนึงบ้างชาย 5 คนหญิง 4 คนครับอันนี้เขาใช้เวลา 10 วันนะ ดังนั้นครับไฮไลท์สีฟ้าจะได้เป็นสมการออกมาคืออะไร น้องก็จับ 10 อันนี้ไปคูณเลยถูกไหมไปคูณกับ 5 เป็น 50x ถูกไหมครับ ถูกไหมเป็น 50x นะครับ แล้วก็บวกกับของผู้หญิงคือเอา 10 ไปคูณ 4 เลยได้เป็น 40y ถูกไหมแล้วน้องก็จับไอ้เจ้า 2 อันนี้มาเท่ากันได้เลยถูกไหมเพราะคือจำนวนงานทั้งหมด ถูกไหมครับมันคือจำนวนงานทั้งหมด ดังนั้นถ้าน้องจับมันมาเท่ากันนะครับก็จะเป็น 49x บวกกับ 42y คือ 50x บวกกับ 40y ก็จะได้ว่า x คือ 2y เก่งมาก นะพอน้องหาความสัมพันธ์อันนี้ออกมาได้แล้วนะครับน้องก็ไปดูซิว่าโจทย์เขาถามอะไรถูกไหมโจทย์เขาถามว่า ถ้าให้ผู้ชาย 3 คนและหญิง 1 คนเนี่ยจะทำงานเสร็จภายในกี่วัน นะครับ น้องก็ดูออกมาเลยนะ ชาย 3 คนถูกไหม เขียนออกมาก่อนนะครับ ชาย 3 คนรวมกับผู้หญิง 1 คนนะครับ น้องลองคิดว่าอันเนี้ย1วันก่อน นะ ชาย 3 คนกับหญิง 1 คนทำงาน 1 วันได้งานเท่าไหร่ครับชาย 3 คนก็คือ 3x ถูกไหมหญิง 1 คนก็คือ 1y นั่นเอง ถูกไหมครับนะ แต่จากสมการดาวอันนี้ครับน้องรู้ว่า x คือ 2y ถูกไหมพี่แม็กก็เปลี่ยน 3x อันนี้เป็น 2y ได้เลยโอเคไหมครับก็จะได้เป็นเท่าไหร่เป็น 3 คูณกับ 2y บวกกับ y นั่นเองก็คือ 7y โอเคไหมครับ 7y อันนี้คือ งานที่ชาย 3 หญิง 1 คนสามารถทำได้ในเวลา 1 วัน ถูกไหมน้องก็ไปดูทั้งหมดครับว่างานทั้งหมดเนี่ยมันคือเท่าไหร่ถูกไหม น้องรู้ว่า x มันคือ 2y ถูกไหมพี่แม็กเอาไปแทนในสมการสีฟ้าแล้วกัน นะครับ เรารู้ว่า x มันคือ 2y ก็เป็น 50 คูณกับ 2y บวกกับ 40y เลยนะครับ ดังนั้นจะได้ออกมาคือ 140y อันนี้คือ งานทั้งหมด ถูกไหม ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าผู้ชาย 3 คนกับผู้หญิง 1 คนเนี่ย สามารถทำงานได้ 7y ใน 1 วัน แต่เขาต้องทำทั้งหมด 140y ถูกไหม แสดงว่าเขาต้องทำกี่วันครับ น้องก็จับ 140 ไปหาร 7 ได้เลยถูกไหมก็คือ 20 วันนั่นเอง โอเคไหมครับ มาดูกันเขาบอกว่าชาย 12 คนและหญิง 12 คนนะครับทำงานชิ้น 1 เสร็จเนี่ยภายใน 5 ชั่วโมง ตัดจบประโยคก่อน แต่ชาย 5 คนหญิง 15 คนครับทำงานชิ้นเดียวกันเนี่ยจะเสร็จภายใน 8 ชั่วโมงนะครับ และทีนี้ครับถ้าเกิดหญิง 48 คนจะทำงานชิ้นเดียวกันเนี่ยเสร็จภายในกี่ชั่วโมงครับ เดี๋ยวพี่แม็กขอทำวิธีแบบละเอียดให้ดูก่อนอีกข้อหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวที่เหลือเราจะทำแบบเร็วกันแล้ว นะครับ step ที่ 1 ครับกำหนดเลยว่า ให้ชายถูกไหมชาย 1 คนนะครับ ทำงาน 1 ชั่วโมงถูกไหม ได้งานเท่าไหร่ครับ ได้งาน x หน่วย โอเคปะในขณะที่ผู้หญิงนะครับ ในขณะที่ผู้หญิง 1 คน ทำงานนะครับ 1 ชั่วโมง ได้งาน y หน่วย กำหนดออกมาก่อนครับ กำหนดเสร็จปุ๊บครับลุยเลย step ที่ 2 ดูประโยคอันแรกก่อนนะครับ ชาย 12 หญิง 12 ถูกไหมใช้เวลา 5 ชั่วโมงนะครับ ดังนั้นถ้าชาย 12 คนนะครับ บวกกับหญิง 12 คน ทำงาน 5 ชั่วโมงถูกไหมอันนี้เราจะได้งานเท่าไหร่ครับ น้องก็ดูผู้ชายก่อนก็ได้นะครับ ผู้ชาย 12 คนทำงาน 5 ชั่วโมงครับ น้องรู้นี่ว่าชาย 1 คนทำงาน 1 ชั่วโมงเนี่ยได้งาน x หน่วยถูกไหม ดังนั้นถ้าเกิดชาย 1 คนแต่ว่าทำงาน 5 ชั่วโมง ก็จะกลายเป็น 5x แล้ว ถูกไหมครับ ดังนั้นชาย 1 คนทำงาน 5 ชั่วโมงได้งาน 5x หน่วย แล้วชาย 12 คนล่ะทำงาน 5 ชั่วโมงก็ต้องเอา 12 ไปคูณกับ 5x อันตะกี้ถูกไหม ก็เป็น 60x นะครับ พี่แม็กก็บอกไงว่าให้น้องเนี่ยเอา 12 อันเนี้ยไปคูณกับ 5 ได้เลยโอเคไหม ต่อมาครับของผู้หญิงกันบ้างนะ บวกกับของผู้หญิงครับคือ 12 คนแล้วก็ทำงาน 5 ชั่วโมงถูกไหม ก็จับ 12 คูณ 5 ได้เลยครับ เป็น 60y หน่วยนะครับ โอเค ต่อมาครับประโยคหลังกันบ้างนะ ชาย 5 หญิง 15 ครับ ใช้เวลา 8 ชั่วโมงถูกไหม ดังนั้นชาย 5 นะครับ บวกกับ หญิง 15 นะครับทำงาน 8 ชั่วโมง อันนี้จะได้งานเท่าไหร่ครับ เอาผู้ชายก่อน ผู้ชายน้องก็จับ 5 ไปคูณกับ 8 เลยถูกไหมแล้วก็คูณกับ x อันนี้นะครับคือ 40x ในขณะที่ผู้หญิงก็คือเอา 15 คูณ 8 เลยนะ ได้เป็น 120y หน่วย ถูกไหมครับ ซึ่งไอ้2อันนี้มันคืออะไรครับ ไอ้2อันนี้มันคือจำนวนงานทั้งหมด ถูกไหมจำนวนงานทั้งหมดนะครับ พอน้องได้จำนวนงานทั้งหมดออกมาแล้วครับ น้องก็เอาไปเท่ากันเลยถูกไหมพี่แม็กขอแบ่งตรงนี้นิดนึงนะครับ น้องก็จับไอ้เจ้า 60x เนี่ยนะครับ บวกกับ 60y เนี่ย มาเท่ากับ 40x บวกกับ 120y เลยถูกไหม จะได้ออกมาเป็น 20x มีค่าเท่ากับ 60y นะครับ ดังนั้น x เดียวของพี่แม็กคือ 3y โอเคไหมครับ ทีนี้ครับต่อมาลุยต่อครับ step ที่ 3 ครับ ดูซิว่าเขาถามอะไร เขาถามหญิง 48 คนถูกไหม จะทำงานชิ้นเดียวกันเนี่ยเสร็จภายในกี่ชั่วโมงนะครับ น้องก็หาออกมาเลย หญิง 48 คนนะครับทำงาน 1 ชั่วโมงเนี่ย จะได้งานเท่าไหร่ครับ น้องรู้ว่านะครับ หญิง 1 คนทำงาน 1 ชั่วโมงได้งาน y หน่วยถูกไหม แล้วถ้าเกิดผู้หญิงอันนี้เปลี่ยนเป็น 48 คนทำงาน 1 ชั่วโมงก็ต้องเป็น 48y หน่วย เก่งมากนะครับ ดังนั้นจะได้งาน 48y หน่วย โอเคนะ ต่อมาครับยังไงต่อดี พี่แม็กก็จะเอา x เท่ากับ 3y ในนี้เนี่ยนะครับ เอาเข้าไปแทนในจำนวนงานทั้งหมด โอเคไหมน้องจะเลือกแทนอันบนหรือว่าอันล่างก็ได้นะครับ แต่พี่แม็กขอแทนอันล่างแล้วกันนะ เอา x เท่ากับ 3y เข้าไปแทนนะครับ จะได้เป็น 40 ถูกไหม คูณกับ x คือ 3y นะครับ บวกกับ 120 คิดเลขออกมาคือ 240y หน่วย อันนี้คือจำนวนงานทั้งหมด ถูกไหมครับ ถ้าเกิดผู้หญิง 48 คนเนี่ยทำงาน 1 ชั่วโมงนะ ได้งาน 48y หน่วย แต่ว่าน้องต้องการงานทั้งหมด 240y หน่วยถูกไหม แสดงว่าเขาต้องทำกี่ชั่วโมงครับ น้องก็จับ 240 ไปหาร 48 ได้เลย ถูกปะน้องก็จับ 240y เนี่ยไปหาร 48y ได้เลย ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 5 ชั่วโมงนั่นเอง โอเคไหมครับ ไม่ว่าหน่วยมันจะเป็นชั่วโมงนะครับ หรือว่าเป็นวันเนี่ย หลักการคิดเหมือนกันเลยครับ โอเคไหม ให้น้องเปลี่ยนจากวันเป็นชั่วโมงเฉยๆ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ ข้อ 32 ครับ เขาบอกว่าผู้ใหญ่ 2 คนแล้วก็เด็ก 5 คนเนี่ยทำงานอย่างหนึ่งนะครับ เสร็จภายใน 4 ชั่วโมง ถ้าผู้ใหญ่3คนกับเด็ก3คนนะครับทำงานอย่างเดียวกันจะเสร็จภายใน3ชั่วโมงครับ แล้วเขาถามว่าผู้ใหญ่4คนกับเด็ก10คนเนี่ยทำงานนั้นเสร็จจะใช้เวลากี่ชั่วโมง ข้อนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำแบบเร็วกันเลยโอเคไหม ก่อนอื่นนะครับน้องก็สมมุติก่อนว่าให้ผู้ใหญ่เนี่ย นะให้ผู้ใหญ่1คนนะครับ ทำงาน อันนี้หน่วยเขาเป็นชั่วโมงถูกไหม ทำงาน1ชั่วโมงนะครับให้เป็น x นะในขณะที่เด็กนะครับ1คนทำงาน1ชั่วโมงเนี่ย อันนี้คือ y โอเคไหมแล้วเดี๋ยวเราลุยกันเลยครับประโยคแรกก่อนครับ ผู้ใหญ่2เด็ก5นะครับใช้เวลา4ชั่วโมงน้องจะได้ออกมาเป็นสมการคืออะไร น้องก็จับอะไรครับจับ4ไปคูณกับ2ก่อนถูกไหมคือผู้ใหญ่จะได้เป็น8นะครับผู้ใหญ่คือ x ถูกไหมก็เป็น 8x นะครับ บวกกับของเด็กครับน้องก็จับ4ถูกไหมไปคูณกับ5นะเป็น20แล้วก็คูณกับ y อันนี้คือ 8x บวกกับ 20y นะครับ อันนี้คือประโยคอันแรกถูกไหมสามารถเขียนออกมาเป็นอย่างนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องไปนั่งอธิบายเยอะแยะเสียเวลาโอเคปะ ต่อมาครับสีฟ้ากันบ้าง ผู้ใหญ่3กับเด็ก3คนครับอันนี้ใช้เวลา3ชั่วโมง น้องจะเขียนออกมาเป็น x กับ y ได้เป็นยังไงครับ เอาผู้ใหญ่ก่อนก็เอา3ไปคูณกับ3ถูกไหมอันนี้เป็น 9x นะครับ บวกกับ 9y ถูกไหม เอา3อันนี้ไปคูณกับของเด็กก็คือ3คนถูกไหมครับเป็น 9y ที่น้องหามาได้2อันอันนี้คือ จำนวนงานทั้งหมดถูกไหมเหมือนเดิมเลยครับนะ จำนวนงานทั้งหมดนะครับแล้วน้องก็จับมันมาเท่ากันเลยถูกไหม จับ 8x บวก 20y มาเท่ากับ 9x บวกกับ 9y นะครับ น้องจะได้ว่า x คือ 11y อันนี้ติดดาวไว้ก่อน โอเคไหมครับ ต่อมาครับเรามาดูกันว่าโจทย์เนี่ยเขาถามอะไรนะ โจทย์เขาถามผู้ใหญ่4คนแล้วก็เด็ก10คนถูกไหมครับ ดังนั้นผู้ใหญ่4คนนะ บวกกับเด็ก10คนถูกไหมครับ น้องก็คิดก่อนครับผู้ใหญ่4คนกับเด็ก10คนเนี่ยทำงาน1ชั่วโมง จะได้งานเท่าไหร่ครับผู้ใหญ่ก็เอา4ไปคูณกับ x เลยถูกไหมในขณะที่เด็ก10คนก็คือ10คูณกับ y นะทีนี้ครับน้องรู้แล้วว่า 11y เนี่ยเท่ากับ x ถูกไหม ดังนั้นครับพี่มาก็เอา x เท่ากับ 11y เนี่ยเข้าไปแทนในนี้เลย จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ จะได้เป็น4คูณกับ 11y ถูกไหมบวกกับ 10y คิดเลขออกมาก็คือ 54y โอเคไหมครับพอน้องได้ 54y อันนี้แล้วน้องก็เก็บไว้ก่อน นะครับแล้วน้องก็มาดูที่จำนวนงานทั้งหมด โอเคไหม พี่แม็กเปลี่ยนอันล่างแล้วกันนะครับเปลี่ยน 9x นะเปลี่ยน 9x ออกมาครับจะได้เป็นเท่าไหร่ จะได้เป็น 9 คูณกับ x คือ 11y ถูกไหมบวกกับ 9y นะครับ บวกกันได้เป็น 108y นะ 108y อันนี้ครับก็คือจำนวนงานทั้งหมด ถูกไหม แต่ทีนี้ครับผู้ใหญ่ 4 กับเด็ก 10 เนี่ยทำงานได้ 54y ใน 1 ชั่วโมง แต่ถ้าเขาต้องทำ 108y ต้องทำกี่ชั่วโมง ก็ 2 ชั่วโมงถูกปะ จับ 108 นะครับ ไปส่วนด้วย 54 ได้เลย แค่นี้เอง เท่ากับ 2 ก็ชั่วโมงโอเคไหม ดูให้ดีนะว่าเขาเป็นหน่วยอะไรนะครับ ถ้าเกิดชั่วโมง น้องก็ตอบชั่วโมง ถ้าเป็นวันน้องก็ตอบวันแค่นี้เอง นะครับ หลักการคิดเหมือนกันเป๊ะ โอเคนะ ใครถูกบ้างครับ 2 ข้อนี้ เก่งมาก โอเคไหม ใครผิดไม่เป็นไรนะครับ มีให้แก้ตัวอีก 3 ข้อ โอเคปะ ลุยเลยครับ ผู้ใหญ่ 3 คนเด็ก 5 คนทำงานอย่างหนึ่งเสร็จภายใน 17 วัน คั่นไว้ก่อน ถ้าผู้ใหญ่ 5 คนกับเด็ก 3 คนครับทำงานอย่างเดียวกันเลย จะเสร็จภายใน 15 วันครับ ข้อนี้ถามอัตราส่วนการทำงานของผู้ใหญ่กับเด็กเป็นเท่าใด easy เลยถูกไหม มาดูกันที่ประโยคแรกก่อนนะครับ ผู้ใหญ่ 3 กับเด็ก 5 คน อันนี้พี่แม็กกำหนดเหมือนเดิมนะ คือให้ผู้ใหญ่เนี่ยเป็น x แล้วกันโอเคไหมเด็กก็เป็น y นะครับ ดังนั้นสมการของสีเหลืองเนี่ยจะได้ออกมาเป็นอะไรนะ น้องก็จับไอ้เจ้า 17 อันนี้ถูกไหมไปคูณกับ 3 ก่อน อันนี้คือผู้ใหญ่นะครับ คือ 51x นะ บวกกับของเด็กก็คือเอา 17 คูณ 5 ได้เป็น 85y เก็บไว้ก่อน โอเคไหมครับ ต่อมาครับสีฟ้ากันบ้าง สีฟ้าคือ 15 วันถูกไหม น้องก็จับอันนี้เลยครับ จับ 15 ไปคูณกับ 5 ของผู้ใหญ่ก่อนเป็น 75x นะ บวกกับ 15 คูณกับ 3 คือของเด็กคือ 45y แล้วน้องก็จับ 2 อันนี้มันมา เท่ากันเลยถูกไหมครับ จับมันมาเท่ากันเลยก็จะได้เป็น 51x บวก 85y คือ 75x ถูกไหมบวกกับ 45y นะครับ จะได้ 24x มีค่าเท่ากับ 40y นะ พี่แม็กเอา 8 หารตลอดนะครับ จะได้เป็น 5y เท่ากับ 3x ถูกไหม หรือว่าเขียนใหม่ก็คือ 3x เท่ากับ 5y นะครับ น้องต้องการอัตราส่วนการทำงานของผู้ใหญ่กับเด็กก็คืออะไร ก็คือเอา x ส่วน y ถูกไหม ดังนั้นครับ น้องก็ย้ายออกมาเลย จะได้ว่า x ส่วน y คือ 5 ส่วน 3 นั่นเอง โอเคนะครับ ก็ตอบเป็น 5 ต่อ 3 อย่างนี้ก็ได้นะ ต่อมาครับข้อ 34 ชาย 2 คนกับหญิง 5 คนครับทำนาแปลง 1 เสร็จใน 8 วัน และถ้าชาย 3 กับหญิง 6 คนครับทำนาแปลงเดียวกันนะ จะเสร็จใน 6 วันครับ จงหาว่าชาย 2 คนทำนาแปลงนี้ เสร็จในกี่วัน easy ถูกไหมครับ พี่แม็กก็กำหนดไว้ก่อนเลยนะ ให้ชาย 1 คนทำงาน 1 วันคือ x หน่วย โอเคไหมหญิง 1 คนนะครับทำงาน 1 วันคือ y หน่วย นะครับ แล้วเราก็ลุยกันเลยครับ มาดูกันที่ประโยคแรกก่อน ชาย 2 หญิง 5 ใช้เวลา 8 วันถูกไหม ดังนั้นชาย 2 หญิง 5 นะครับ ใช้เวลา 8 วัน จะได้เป็นอะไรครับ ก็ได้เป็นเอา 8 เข้าไปคูณในแต่ละตัวเลยถูกไหม ก็เป็น 16x นะครับ บวกกับ 40y อันนี้คือ ของประโยคสีเหลืองถูกไหม ต่อมาครับประโยคสีฟ้ากันบ้าง ชาย 3 หญิง 6 นะครับ ชาย 3 หญิง 6 ใช้เวลา 6 วัน น้องก็จับ 6 อันนี้ไปคูณกับ 3 ถูกไหม จับ 6 อันนี้ไปคูณกับ 3 ก่อน แล้วก็คูณกับ 6 นะครับ จะได้เป็น 6 38 x ถูกไหม ผู้ชายเป็น x ผู้หญิงเป็น y นะครับ พอน้องหาออกมาได้แล้วก็จับมันมาเท่ากันเลยถูกไหม เพราะว่ามันคือจำนวนงานทั้งหมดนะครับ คอนเซปต์มีแค่นี้เองครับ เห็นไหมไม่มีอะไรเลยนะ จะได้ 18x บวก 36y ถูกไหม จะได้เป็น 2x มีค่าเท่ากับ 4y พี่แม็กเอา 2 หารตลอดนะครับ ก็จะได้เป็น 2y มีค่าเท่ากับ x ถูกไหม พอน้องได้ความสัมพันธ์ระหว่าง x กับ y ออกมาแล้ว น้องก็ดาวแล้วก็เก็บมันไว้ก่อนถูกไหม แล้วก็มาดูที่โจทย์ถามครับว่า ชาย 2 คนถูกไหม ชาย 2 คนครับ อ่ะน้องคิดก่อนนะ ชาย 2 คนนะครับ ทำงาน 1 วันจะได้งานเท่าไหร่ น้องรู้ว่าชาย 1 คนทำงาน 1 วันได้เป็น x ถูกไหม ดังนั้นชาย 2 คนก็ต้องเป็นเก่งมากครับ 2x ทีนี้ครับ น้องก็มาดูที่จำนวนงานทั้งหมดคือตรงนี้ถูกไหม น้องจะเลือกเปลี่ยนสมการบนหรือสมการล่างดี เอาอันล่างแล้วกันเห็นไหมครับ พี่แม็กดูแล้วเฮ้ย อันนี้ของเราเป็น x ถูกไหม แสดงว่าน้องก็ต้องเปลี่ยนอันนี้ออกมาเป็น x เหมือนกันถูกไหมครับ ดังนั้น 18x เราลอกไปก่อนครับ นะ บวกกับ 36 คูณกับ y น้องก็ต้องหาออกมาครับ y มันคืออะไร จากสมการดาวอันนี้ y มันคือ x ส่วน 2 ถูกไหมพี่แม็กก็เอาไปใส่เลยนะครับ ก็จะพบว่า 2 มันตัด 36 ได้เป็น 18 ถูกไหม บวกกันคือ 36x นะครับ อันนี้คือจำนวนงานทั้งหมดนะ ผู้ชาย 2 คนทำงาน 1 วันได้ 2x ครับ แต่เขาต้องทำทั้งหมด 36x ดังนั้นต้องทำกี่วัน เก่งมาก 18 วันถูกไหม เอา 36 เนี่ยไปส่วน 2 ได้เลย โอเคนะครับ ต่อมานะครับข้อ 35 ครับ งานอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดให้แม็กทำงานคนเดียวนะครับจะทำเสร็จในเวลา 3 ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดให้แม็กและพีคทำงานร่วมกันนะครับจะเสร็จในเวลา 1 ชั่วโมง 20 นาที จงหาว่าถ้าพีคทำงานคนเดียวครับจะเสร็จในเวลากี่ชั่วโมง ข้อนี้ครับหลักการคิดเหมือนเดิมเลยใช่ไหม น้องก็กำหนดก่อนก็ได้นะครับว่าให้แม็กเนี่ยนะแม็กทำงานนะครับ1ชั่วโมงได้งาน x หน่วย ในขณะที่พีคนะครับ ทำงานนะครับ1ชั่วโมงจะได้งานอยู่ y หน่วย โอเคไหม แล้วทีนี้ครับมาดูประโยคแรกกันก่อน เขาบอกว่าถ้าเกิดแม็กทำงานคนเดียวเนี่ยจะใช้เวลา3ชั่วโมงถูกไหม ดังนั้นครับจากประโยคสีเหลืองคืออะไร แม็กถูกไหมแม็กทำงาน3ชั่วโมงก็คือ 3x ไง ถูกไหมครับเพราะว่าแม็กทำงาน1ชั่วโมงคือ 1x ถูกไหมถ้า3ชั่วโมงก็ต้องเป็น 3x นะครับ แล้วถ้าเกิดแม็กกับพีคครับทำร่วมกันจะเสร็จในเวลา1ชั่วโมง20นาที น้องดูก่อนนะครับ ข้อนี้เนี่ยน้องใช้หน่วยเป็นชั่วโมงถูกไหมดังนั้น1ชั่วโมง20นาทีมันคือกี่ชั่วโมงครับ มันคือ1ถูกไหม20นาทีน้องต้องส่วนด้วย60ถูกปะครับ ก็จะเป็น1เศษ1ส่วน3หรือว่า4ส่วน3ชั่วโมงนั่นเอง โอเคไหม ดังนั้นครับประโยคสีเขียวคืออะไรประโยคสีเขียวก็คือเอา แม็กและพีคมาทำงานร่วมกันถูกปะ น้องก็อาจจะทดไว้หน่อยก็ได้นะครับถ้าเกิดมันงงนะอันนี้คือแม็กบวกกับพีคถูกไหม ทำงาน4ส่วน3ชั่วโมงนะครับ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ แม็กทำงาน4ส่วน3ชั่วโมงก็ต้องเป็น4ส่วน3 x ถูกไหมในขณะที่พีคคือ4ส่วน3 y เห็นไหมครับ ดังนั้น2อันนี้คือ ไอ้เจ้า 3x กับ สมการอันล่างอันนี้คือจำนวนงานทั้งหมดถูกไหม แล้วน้องก็จับมันมาเท่ากันครับ นะจับมันมาเท่ากัน จะได้ 3x คือ4ส่วน 3x บวกกับ4ส่วน 3y คิดเลขออกมาจะได้เป็น5ส่วน 3x ถูกไหม พี่แม็กคิดในใจเลยนะครับจะได้5ส่วน 3x มีค่าเท่ากับ4ส่วน 3y x อันนี้ครับมันจะตัดกันถูกไหมก็จะได้เป็น 5x นะครับมีค่าเท่ากับ 4y เก็บไว้ก่อนครับนะเก็บไว้ก่อน เขาถามอะไรครับเขาถามว่าถ้าพีคทำงานคนเดียวจะเสร็จในเวลากี่ชั่วโมงถูกไหม ดังนั้นนะครับที่เขาถาม Question นะครับก็คือ พีคนะ ทำงานคนเดียวเนี่ยจะเสร็จในกี่ชั่วโมงนะครับน้องก็ลอกออกมาก่อนก็ได้ว่า พีคเนี่ยนะครับถ้าเกิดเขาทำงาน1ชั่วโมงเนี่ยจะได้งาน y หน่วยถูกไหม น้องก็มาดูก่อนครับว่าจำนวนงานทั้งหมดเนี่ยมันคือเท่าไหร่นะพี่แม็กดูที่ 3x อันนี้เลย นะครับ น้องก็ต้องเปลี่ยน x ให้เป็น y ถูกไหม ดังนั้นครับจากสมการดาวที่ว่า 5x เท่ากับ 4y เนี่ยเราจะได้ว่า x คืออะไรนะ x คือ4ส่วน 5y นั่นเอง ถูกไหมครับแล้วก็เอา x เท่ากับ4ส่วน 5y เนี่ย เข้าไปแทนใน 3x จะได้ว่ามันคืออะไรครับ จะได้ว่ามันคือ3คูณกับ4ส่วน 5y ถูกไหม หรือว่า12ส่วน 5y นั่นเอง โอเคไหมครับก็คือ 2.4 นั่นแหละนะครับดูเป็นทศนิยมดีกว่าโอเคนะครับ ดังนั้นครับพีคทำงาน1ชั่วโมงเนี่ยจะได้ y หน่วยแต่เขาต้องทำงานเท่าไหร่ครับถึงจะได้ 2.4y ก็ต้องทำงาน 2.4 ชั่วโมงถูกไหม ดังนั้นพีคต้องทำงาน 2.4 ชั่วโมงครับ ซึ่ง 2.4 ชั่วโมงคิดเป็นกี่นาทีนะก็คือ2ชั่วโมงถูกไหมจุด4ในที่นี้ต้องเอาอะไรเอา4ส่วน10ไปคูณกับ60ถูกไหมครับ ก็คือ2ชั่วโมง24นาทีนั่นเอง โอเคนะ 2.4 ชั่วโมงไม่ใช่2ชั่วโมง40นาทีนะครับดูดีๆโอเคปะ ดังนั้นโจทย์ Man Hour พี่แม็กคิดว่าน้องทุกคนเนี่ยน่าจะ รู้เทคนิคนะครับน่าจะรู้แล้วว่าถ้าเกิดเจอโจทย์เนี่ยจะต้องทำยังไงก่อนทำยังไงหลัง โอเคนะครับ